เปียวปากนะคะบางคนบอกยังไม่นอนนะคะก็ประมาณกำลังจะตีสี่นะคะกลิ่นกระปิดฟุ้งเต็มมากนะคะล้างมะขามมาแล้วค่ะแล้วก็เคยนี่มาจากของละนองนะคะอันนี้เห็นไหมจีจี้มาปากอื้อือือ สมิวส์เมลเหมือนจีนะคะใครไม่แซบไม่รู้จะว่ายังไงแซบแล้วก็กระแทกไะไให้ด้วยนะคะ เตี๋ยวปากแล้วก็เหยียบไรเลยค่ะขอบกันหน้าด้านๆเนี่ยอาปากสตมัสมสูงสั้นๆพอแล้วเดี๋ยวคนน้ำลายแตก